กาลครั้งหนึ่งนานมา
In the magical land of Equestria,
แล้วในดินแดนเอคูเลสเทียอันแสนมหัศจรรย์
there were two regal sisters who ruled together
มีเจ้าหญิงสองพี่น้องที่ปกครอง อาณาจักรด้วยกัน
and created harmony for all the land.
และร่วม กันสร้าง
But as time went on, the younger sister became resentful.
อะไร แต่ เมื่อเวลาผ่าน ไปเจ้าหญิงก็เกิดน้องสาวเกิดความ
The ponies relished and played in her elder sister's daylight,
เหล่าโพนี่ต่างๆ ร่าเริง และสนุกสนานอยู่ภายใต้แสงตะวัน
but shunned and slept through her beautiful night.
แต่กลับหลับ ลง ในภายในการนอนมืดเลย
One fateful day, the younger unicorn refused to lower the moon to make way for the dawn
ในวันหนึ่งที่ฟ้าได้ ลิขิต ไว้ยูนิ คอร์นก็เป็นน้อง
and vowed that she would shroud the land in eternal night.
และสาบานว่า เธอจะปกคลุมดิน แดนนี้ด้วยรัต
As punishment, she was locked away in the moon forever.
ติกา เพื่อ เป็นการลงโทษเธอจึงถูกขังไว้ในพระจันทร์ตลอดกาล
But it was prophesied on the longest day of the thousandth year,
แต่มีคำทำนาย บอกไว้ว่าใน วัน ที่ยาวที่สุดของเหล่าดวงดาวจะช่วยกันพาเธอหลบหนีไป
the stars would aid in her escape. Now, Nightmare Moon is free again and has spread the night throughout Ponyville,
ในตอน นี้ไนท์แมร์มูน จึงเป็นอิสระอีกครั้ง และได้ปกคลุมโพ นี่วิล
capturing most of its residents in the darkness of nighttime.
ห่อหุ้มประชากรเกือบทั้งหมดของเมืองน้อย
Luckily, Twilight Sparkle was able to escape.
โชคดีเหลือเกินที่ทวาย ไลท์สปาร์เคิลสามารถหลบ หนี
It's up to Twilight Sparkle and her friends to free Ponyville from Nightmare Moon's grasp
ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับทวายไลท์สปาร์เคิลและผองเพื่อนใน การปลดปล่อยโพนี่วิล
and bring light and friendship
และนำแสงสว่างพร้อมกัน
back to the land.
กับมิตรภาพกลับคืนมาสู่แผ่นดิน มึงแม่งก็ไม่เห็นใจกูเลย พากย์ไม่ทัน ฝรั่งเขาพูดเร็วแต่มึงเห็นใจคนไทยไหมกูพูดช้าใช่ปะถึงกูจะพูดเร็ว แต่มึงก็ไปเร็วกว่ากูอะนะช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะ <laughs> นี่ก็อยู่ใน YouTube อยู่ ดูโฆษณาไป โฆษณาเก่าๆ ซึ่งทำกูร้องไห้หลายหลายสิบรอบแล้ว ตึงตึงถ้าพากย์ไม่ทันขออภัยส่วนเมื่อกี้นี่ลืมดัดเสียง เสียงไม่พร้อม อ่าโปรดใส่อายุของคุณแม้ว่าเกมนี้จะจะอ่าสิบแล้วกัน ถึงแม้จะไม่ถึงวันเกิดกูก็แต่ โอเค What the fuck วันนี้เข้าใหม่เลย เป็นอย่างนี้ทุกทีอะไม่รู้เป็นไรโอ้โห โอ้ย สัตว์ใส่ยี่สิบห้าแม่งเลย โอเค ต้องใส่ยี่สิบห้าใช่ไหม เอา <laughs> เอาติ้งตองมาเหยียบ ติ้งตองแม่ไม่ใช่ติ้งตองหนูนะ รอเวลา โอเค รับรางวัล มา อ้าว กดผิด กดต้านทำไมล่ะ โอ้ย นี่แหละชีวิต
Oh no!
โอ้ไม่นะ
Where did every pony go?
พวก โพนี่ไปไหนกันหมด เกิดอะไรขึ้นกับโพนี่วิวเนี่ย
What happened to Ponyville? Nightmare Moon has returned, and she's covered Ponyville in the darkness of night.
ในแม่ มูนกลับมาอีกแล้วและนาง ได้ครอบงำโพนี่วิวไว้ในความมืด ของรัตติกาลนะสิ
This is terrible!
นี่มันแย่ ที่สุดเลยนะ
What are we gonna do?
พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
We need to restore the town and gather the elements of harmony.
พวกเราต้องช่วยเมืองให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมและรวบธาตุแห่งความกลมเกลียว
Okay,
โอเคแต่สิ่งแรกที่
first things first.
เราต้องทำคือ
We'll need some way to make some food.
หาทางพลิกผลิตอาหารก่อนนะ
Hmm.
อืมสร้างโรงสีดีไหม
How about a windmill? Spike,
ล่ะ
can you prepare a to-do list?
สไป นายไปช่วยเตรียมรายการที่ต้องทำได้หรือเปล่า โอเค อ่ะ
Sure. It's all right here in
Must study
ได้ สิ อยู่
this book.
harder.
ในหนังสือ นี่แล้วล่ะ
Just tap on it to see the tasks.
แค่แตะที่มันเพื่อดูว่ามีเป้าหมายอะไรบ้างเท่านั้นเอง ลงทุนลงแรง ซื้อโรงสี ลุยเลย และกูก็ค้าง ค้างนานด้วยนะ โอ้ย ค้าง โอเค
You've got the windmill. Move it to where you want and set it down.
เอาไว้ ที่ดีๆ โอเค
We're in a hurry. You can feed me a gem, and I'll build this quick.
พวกเรา กำลังรีบนะ ป้อนเพชรให้ฉันสิ โอเค
Twilight, can you help out at the windmill? I'm getting sleepy.
ไอ้ทัวร์ไลท์เป็นแรงงาน โอเค เข้าคราวแล้ว ไม่มีอะไร ต้องคุมสถานีระหว่างเล่นเกม
Pony houses and shops produce bits, which will help to rebuild and decorate Ponyville.
ร้านต่างๆจะผลิต เหรียญซึ่งช่วยสร้างและตกแต่งโพนี่วิวนะ
Hey, check it out! The windmill's made grain, and you've got bits to collect.
เฮ้มาดู สิ โรง สีผลิต โอเค ได้ตากลมเกลียวมาด้วย ตาของพิพายนี่หายากหาง่ายโคตรๆเลย จริงซะเชีย
Nice work, Twilight. Let's play some catch to relax for a minute.
ทำได้ดีมากทวายไลท์มา เล่นปาบอลผ่อนคลายกันหน่อยเถอะ จ้า หมาเสียงดังกว่าคนอีก ปาบอลนี่ชอบเล่นมาก เล่น เอากดไม่ได้ เนี่ย กูจะกด โอเค ได้ยินแต่เสียงแต่ภาพไม่มา เอาเล่นเลย เล่นเป็น ชิป ปิ้ง ลูกสวย ปิ้ง ปิ้ง ป่งปัง ปิ้ง ว้าว อ้าว ผิด โทษ โอเค กดไม่ได้แล้ว ชิบหายไม่ได้เล่นนาน ปกติได้รูปสวยหมดเลยนะ แงะ <laughs> ปิ้ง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 นะ
Wow, Twilight!
ว้าวทวายไลท์เธอเล่น เก่งจังได้ดาวเห็น
You played so well you earned a star!
ได้ได้ด้วยเห็นไหม
But to actually get it,
แต่ถ้าจะ
you have to do a little flying first.
เอามันมาจริงๆเธอต้องเหินฟ้านิดนึงหน่อยๆเหินฟ้านิดนิดหน่อยหน่อย
That sounds exciting.
จัดไป ฟังดูน่าตื่นเต้นจังเลย
Let's go!
ไปกันเถอะ เอาลืมไปกันเถอะต้องกดตรงนี้ ปิดไฟ ไป เวลาแคสเกมก็มีปัญหาจริง อุ้ย ปิดไฟแป๊บ ปิดสิปิด แหละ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 โอเค แต่ค้างที่บริเวณ
I'm ready.
มันก็ไม่ มันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่กับเจ็ตแพ็คนะ <coughs> โอ้เกียร์เวลาบินเร็วมากเลย แต่ยังไงก็เถอะเก็บไปเถอะ แวบอย่าบอกว่าโซนิกเรนโบว์เนี่ย สุดยอดนะ เฉพาะของ เรนโบว์แดชเท่านั้น โอเค อืม นี่มันนี่มันอะไรเนี่ย
What is this?
มี แสงพระอาทิตย์
A patch of sunshine amidst my beautiful darkness?
ทำ ทำกลางวัน ทำกลางความมืด ที่งดงามของข้างั้นหรือ
<gasps> Nightmare Moon!
ในแม่มูล
Twilight has the power to push your darkness back!
ทวายไลท์มี พลังที่ต้าน ความมืดมิดของเธอกลับไปนะ
Ha!
ฮะ
You've got nothing but pathetic pony tricks, little fool.
เจ้าไม่มีอะไร มากกว่า อุ อุบายโพนี่ห่วยๆหรอกนะเจ้าเด็กโง่
You'll see. If we touch the darkness, I can use my magic to drive it back.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว นะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน ถ้าพวกเรา แต่โดนความมืดมิด เมื่อใดฉันก็จะสามารถใช้เวทมนต์ไล่มันออกไปได้ ล่ะ